สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern อีกแล้วนะคะ วันนี้ Pa Duern จะพาไปช็อปค่ะ ไปดูเขาตกแต่งร้านขายของคริสต์มาสกันนะคะ ว่าเขาตกแต่ง ในฤดูคริสต์มาสอย่างไรกันบ้างเนาะ แล้วเขาก็มีการจัดแสดงให้เราดูว่าเทียนสำหรับจุดเทียนวันคริสต์มาสเนี่ยเขาจัดแบบไหนบ้าง แล้วเขาก็มีอย่างไรให้เราดูกันบ้างนะคะ แล้วก็มีกี่สีเนาะเขาจัดแสดงกันอย่างไร เขาทำให้เราดูยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ ตาม Pa Duern ไปเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเทียนสีขาวนะคะ ข้างบนก็จะมีกวางยืนอยู่นะคะ ข้างหลังก็จะมีลุงเดินถือเอ่อรถเข็นตามมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ กวางเนี่ยเขาจัดแสดงได้สวยมากๆเลยนะคะ เข้ามายืนไว้นะคะ แล้ว Pa Duern ก็ไปดูโอ้ยสวยงามมากๆเลยเนาะ เนี่ยสนนราคาก็ไม่ได้ถูกๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครต้องการก็ซื้อไปได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาเป็นว่านอะไรเนาะบ้านเรา Pa Duอนก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีขาวค่ะ ไม่ใช่สีเหลืองสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็ สวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็เดินมาถึงที่ นางฟ้าของคริสต์นะคะ นางฟ้าของคริสต์มาสนะคะ เขาทำใส่กรงไว้ดูอุ้ยสวยมากๆเลยนะคะ เรียกว่านางฟ้านางฟ้าคริสต์นะคะ ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็จะเรียกว่าคริสคินนะคะ เนี่ยเขาจะจัดแสดงไว้ให้เราดูว่า ในฤดูคริสต์มาสเนี่ยเขาสื่อถึงอะไรบ้างนะคะ ก็มี santa claus แล้วก็มีนางฟ้าคริสต์นี่เองนะคะ ดูสิคะเขาจัดแสดงไว้อย่างงดงามเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นโทนสีขาวอยู่นะคะ โทนสีขาวเขาก็จะเอาเทียนสีขาวหลายๆแบบหลายๆอย่างมา จัดแสดงเนาะ แล้วเราก็ เดินดูแบบต่างๆที่เขาจัดเขาจัดเทียนเอาไว้อะนะคะ เทียนสี่เล่มนะคะ เพราะว่า วันคริสต์มาสเนี่ยอาทิตย์แรกเขาก็จะจดจุดเทียนหนึ่งเล่มนะคะ อาทิตย์ที่สองก็เล่มที่สอง อาทิตย์ที่สามก็สาม พออาทิตย์พอถึงเล่มที่สี่ก็ถึงคริสต์มาสพอดีเนาะ เอ่อ เขาจะจัดไว้อย่างละสี่เล่มนะคะ มีเล่มเดียวก็มีนะคะ จัดไว้อย่างละเล่มก็มีเนาะ แต่ เนี่ยดูสิคะ อู้ย อันเนี้ย Pa Duern ชอบมากๆเลย เห็นแล้ววิ่งใส่เลยนะคะเนี่ย โอ้โห เป็น อ่า อะไรอะ เป็นไอ้ ไอ้ที่เขาไว้ห้อยต้นคริสต์มาสนะคะ แต่ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ย พอไปถึงเห็นราคา Pa Duอนงงเลย ลูกใหญ่ชอบมากอะพอไปเห็นโอ้โหแบบชอบมากๆเลยวิ่งวิ่งใส่เลยอะป้าเดือน <laughs> นะคะสวยมากๆมีหลากหลายสีนะคะ เพราะว่าให้เราได้เลือกกันเนาะอ่าลูกอันนี้ใหญ่มากโอ้โหถนนราคาเขาหลายร้อยเลยอะป้าเดือนเห็นเก้ายูโรกว่าเกือบสิบยูโรนะคะเนี่ยลูกใหญ่ลูกเนี้ยนะคะแต่ก็มีลูกเล็กๆรองลงไปแล้วแต่อ่าความขนาดนะคะขนาดเล็กก็ก็โอเค ราคาก็ย่อมเยาลงไปเนาะนี่เลยค่ะสำหรับห้อยต้นคริสต์มาสนะคะก็เป็นลูกเล็กๆอย่างนี้เนาะ เนี่ยถ้าใครอยากได้สีไหนหรือว่าต้องการแบบไหนเราจะจัดต้นคริสต์มาสของเราอย่างไรก็ซื้อไปได้เลยจ้า อันนี้ก็ยังอยู่ในโทนสีขาวอยู่นะคะโทนเนี่ยสีขาวเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะจัดแสดงไว้เป็นเป็นถาดๆนะคะเทียนนะคะดูสิคะการจัดแสดงเขาอุ้ยสวยมากๆเลยนะคะป้าเดือนก็เข้าไปดูแบบว่า ป้าเดือนจะเข้าไปดูแบบไอเดียเขาอะนะคะเพราะว่าป้าเดือนจะซื้ออุปกรณ์ออกมาแล้วป้าเดือนก็จะมาจัดเองอุ้ยตอนนี้เราก็มาถึงโดนสีแดงแล้วนะคะดูสิคะสวยไหมคะ โอ้ยดูสิคะมีคุณยายเออ santa claus ด้วยนะคะเขากำลังนั่งเย็บจักรอยู่เลย <laughs> น่ารักมากๆเลยอะข้างหลังน่ะมี สามสี่ อ่า ตัวเลยนะคะ สามสี่ ตัว santa claus เลยนะคุณยายเนี่ยโอ้ยสวยมากๆเลยค่ะป้าเดือนก็คอยหลบคนโอ้บางครั้งก็หลบได้บางครั้งก็หลบไม่ไหวค่ะ <laughs> โอ้เยอะมากๆเลยเนาะเนี่ยนะคะแล้วต่อไปเราก็จะไปดูโทนสีแดงกันนะคะจากนี้ไปก็จะมีโทนสีแดงอุปกรณ์ที่เขาจัดตั้งไว้เนี่ยเราอยากได้อันไหนเราก็ซื้อได้เลยนะคะแล้วก็มาตกแต่งที่บ้านเราเนาะ ดูคุณลุง santa claus คนนี้สิคะโอ้ยน่ารักมากๆเลยเนาะนั่งคอยใครขา ดูสิคะเราอยากได้แบบไหนเราก็จัดหาซื้อไปเลยนะคะเพราะว่าเขาจะจัดแสดงให้เราดูว่าเราจะซื้อยังไงแล้วเขาจะเราจะทำแบบไหนเขาทำแบบให้เราดูด้วยนะคะว่าทำแบบไหน แล้วก็จะจัดยังไงของอันนี้ซื้อไปแล้วนะจะจัดแบบไหนนะคะถ้าใครกลัวว่าซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะจัดไม่ถูกเพราะว่าไม่เราไม่มีไอเดียเนาะว่าเราจะจัดแบบไหนเขาก็ทำให้เราดูก่อนนะคะว่าเขาจะต้องจัดยังไงต้องทำยังไงอะไรเงี้ยถ้าซื้อไปแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งเนาะเราก็จะต้องจัด อันนี้คือต้นคริสต์มาสที่เขาจัดไว้แสดงนะคะภายในที่จัดแสดงของเขาเนาะภายในร้านขายดอกไม้แห่งนี้นะคะเขาก็จัดให้เราดูหลากหลายแบบค่ะหลากหลายแบบที่เราจะหาเลือกดูกันได้เนาะตอนนี้ก็ยังอยู่กับการที่ โทนสีแดงอยู่เนาะแล้วต่อไปเราก็ยังมาถึงโทนสีแดงกันอีก ตลอดเลยค่ะเพราะโทนสีแดงอ่ะปีนี้รู้สึกว่ามาแรงมากเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่คริสต์มาสแล้วอ่ะจริงๆแล้วก็จะเป็นโทนสีแดงอยู่แล้วนะคะเพราะว่า santa claus ก็ใส่ชุดสีแดงเนาะก็จะมีโทนสีแดงอยู่แล้วค่ะอันนี้ แต่ปีเนี้ยเขาจัดสีแดงเยอะมาก เมื่อปีกายนะเขาจัดสีขาวเนาะ ยังมีคลิปเก่าๆของป้าเดือนอยู่ดูตามดูได้นะคะ ของปีกายเนาะจะเป็นโทนสีขาวสวยมากๆเลยอะ่ะ แต่ปีนี้เขาจะจัดในโทนสีแดง แต่ก็มีหลากหลายรูปแบบให้เราได้ เลือกหรือว่าไอเดียแบบว่าเราอยากจะเห็นแล้ว เราอยากจะไปจัดของเราแบบไหนทำยังไงอะไรไปแบบนี้เนาะดูกันไปเรื่อยๆนะคะป้าเดือนจะ ถ้าอันไหนป้าเดือนอธิบาย แบบว่าได้ป้าเดือนก็จะอธิบายอู้แต่อันนี้เป็นโทนสีขาวนะคะ เป็นอุปกรณ์แบบว่าสีขาว แบบว่าถ้าใครอยากได้สีขาวก็ซื้อ อุปกรณ์สีขาวไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่กับโทนสีแดงอยู่นะคะ โทนสีแดงเนี่ยโอ้โหปีนี้มาแรงค่ะ ปีนี้มาแรงมากๆเลย <laughs> สวยค่ะ สวยมากๆเนาะแต่ละอย่างที่เขาจัดไว้แสดงนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยอันเนี้ยต้น สีเขียวเนี่ยป้าเดือนก็ซื้อมานะคะ แต่เดี๋ยวป้าเดือนก็จะ เริ่มจัดบ้านของป้าเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้ก็จะเริ่มเป็นวันเริ่มเข้าฤดูคริสต์มาสแล้วนะคะ เข้าเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วค่ะ เขาจัดไว้ได้สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ป้าเดือนชอบมากๆเลย เพราะว่า สนนราคาของเขาก็ไม่ได้ถูกเลยนะคะ สนนราคาเขาก็แพงมากเนาะ ดูสิคะ เทียนแต่ละเล่มตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยโอ้ย ของเขาสวยจริงๆค่ะ เขาจัดไว้ได้สวยจริงๆ ยอมรับว่าเขาแบบ ฝีมือมากๆเลย แต่ป้าเดือนซื้อมาแล้วนะอุปกรณ์นะป้าเดือนไม่ได้ไม่ได้เอาทิ้งเนาะป้าเดือนก็เก็บเอาไว้สำหรับปีต่อๆไปป้าเดือนจะซื้อใหม่ก็เฉพาะ เทียนเท่านั้นหรือว่าอยากจะได้อะไรใหม่ๆเท่านั้นเอง อันนี้ก็สวยค่ะดูสิคะ อันนี้ก็สวยนะคะ เป็นรูปกวางเรียงเดียนะคะ แล้วก็ดาวประดับไปด้วยดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่เขาใส่ไว้เนี่ยนะคะ ที่กำลังตุ่มๆเนี่ย อีกสักพักนึงเขาอีกสักพักน่ะนะคะ อีกไม่กี่วันเขาก็จะโตเนาะ แล้วก็จะออกดอกไปตาม ฤดูกาลของเขานะคะ เป็นยังไงคะ เห็นมาหลายแบบแล้วสวยไหมคะ อ่าอันนี้ก็เป็นต้นคล้ายๆบ้านเราเรียกต้นอะไรอ่ะ อืม อืมป้าเดือนก็ลืมชื่อบ้านเราเนาะ เป็นคล้ายๆฟองน้ำยังไงก็ไม่รู้อะสีขาวสวยมากๆเลยอะเอามาประดับได้นะคะ ถ้าใครมีไอเดียดีๆ หรือว่าต้องการทำยังไงก็ได้เลยมีสองสีค่ะ สีชมพูกับสีขาวนะคะ เลือกไอเดียดีๆไปได้เลยจ้านะคะ วันนั้นน่ะที่ป้าเดือนมาดูเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะ รู้สึกว่าคน คนรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเทียนนะคะ เทียนสำหรับ เอามาจัดนะคะ เวลาเราใช้เราก็จะใช้สี่เล่มเนาะ แต่เทียนอันนี้เนี่ย เทียนแบบนี้ก็เป็นลวดลาย คือว่าเป็นคล้ายๆเทียนหอมนะคะ เขาจะมีอโรมาหอมมากๆเลย มายืนอยู่ตรงนี้หอมจริงๆเลยนะคะ แต่สนนราคาของเขา โอ้ยไม่ได้ถูกเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็อย่างว่าละเนาะ ถ้าเราอยากได้ของดีของหอมเราก็ต้องเพิ่มสตางค์หน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ คริสต์มาสมีปีละหนเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้มีปีหนึ่งหรือว่าตลอดปีนะคะ ปีละหนเราอยากได้ก็ให้บ้านเราสวย เราก็ซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ก็ราคาถูกลงมานะคะ เพราะว่าเป็นเทียนธรรมดาอย่างที่เราใช้กันทั่วไปนะคะ แต่ก็มีหลากหลายสีเนาะ อ่า แล้วแต่สีที่เราจะเลือกนะคะ เขาก็มีให้ บริการไว้หลายสีค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็มาถึง เขาจัดแต่งต้นคริสต์มาสกันแล้วนะคะ ใช้อุปกรณ์แบบโอ้ยสวยมากๆเลย เลื่อมไปหมดเลยนะคะ ว่าเราจะ อ่าสรรหาแบบไหนเลือกยังไงนะคะ เขามีไว้บริการหมดเลยนะคะ มีไว้รับรองทั้งนั้นเลย สวยมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ เต็มต้นไปหมดเลยเนี่ย แต่ละอย่างเขาจัดไว้ว่า อ่า เราจะซื้อไปนะคะ นางเป็นนางฟ้าของ อ่า คริสต์ หรือว่าเป็นนางฟ้าของ เอ่อ เอ่อ อะไรอะ ของคาทอลิก อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย สนนราคาของเขาก็ พอจับได้ไหมคะ <chuckles> ป้าเดือนถึงได้ว่าซื้อไว้ปีนี้แล้วก็เอาไว้ปีหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าป้าเดือนใช้ได้หลายปีเนาะ ของเราถ้าเราไม่ อ่า เก็บไว้เราก็อาจจะไม่มีใช้นะคะ เราจึงเก็บเอาไว้สำหรับปีต่อๆไป สวยไหมคะ สวยมากๆเลยต้นคริสต์มาสเนาะ ดูสิคะ โอ้ เราสรรหามาให้บริการเนาะ เราก็สรรหาไปซื้อมาค่ะ <chuckles> เราก็สรรหาไปซื้อมาเนาะ ถ้าเราอยากได้นะคะ เราก็ไปเลือกเฟ้นหามานะคะ อย่าเพิ่งซื้อ อย่าใจเร็วด่วนได้นะคะ บางทีเราอาจจะไปเห็นร้านอื่น แล้วมีอะไรที่ดีกว่านี้ สวยกว่านี้เนี่ย เราก็อยากจะได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละปีเนี่ย โอ้ย ช่วงนี้ เป็นฤดูคริสต์มาส อัน อันนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น เป็น เป็นโทนสีดำนะคะ อันนี้เป็นโทนสีดำค่ะ เลยดูมืดๆไปหน่อย เขาก็เลยจัดแต่งสถานที่ดูแบบมืดๆอะนะคะ โอ้ย ดูสิคะ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยที่เป็นกระดาษเนี่ย ป้าเดือนมายืนดู โอ้ย มันเป็นแบบ เป็น <chuckles> เป็นยังไงอะ ป้าเดือนก็ไม่เข้าใจ ทำวงเทียนมาได้ยังไง แต่กระดาษนะคะเนี่ย กระดาษแบบยัดยัดยัดลงไปอย่างเงี้ย แต่เขาทำสวยอะนะคะ แบบ โอ้โห ทึ่งในไอเดียของเขาเลยอะ แบบถึงว่าจะเป็นแบบกระดาษเฉยๆ แต่ไอเดียเขาดีไงคะ โอ้ย สวยมากๆเลย ดูสิคะ เนี่ยแต่ละแบบของเขาก็ทำเอาไว้นะคะ แล้วแต่ว่าใครอยู่ในเทศกาลไหนอยู่ในอารมณ์ไหนก็ซื้อไปได้เลยค่ะ ดูเนาะ อันเนี้ย โอ้ แต่อันเนี้ยป้าเดือนชอบมากๆเลยเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้ เป็นถาดวงกลมเนี่ย โอ้ยนะคะ บางครั้งนะอุปกรณ์ไม่จำเป็นต้องอะไรอะ ไม่จำเป็นต้องสรรหาเลือกเฟ้นนะคะ อยู่ในตัวบ้านเรานี่แหละ แล้วแต่เราจะไอเดียของเราเองอะนะคะ แล้วแต่ไอเดียของเราเองว่าเราจะจัดสรรแบบไหน สวยไปหมดทุกอย่างค่ะ แต่ถ้าเรามีไอเดียดีๆเนาะ โอ้ย คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ